เจ๊ครับ คือ
ทำไม ไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม
ไม่เห็นครับ
ดีมาก
เห็นอะไร คุณพยุงเพิ่งมาเหรอคะ
ก็มาช้ามัวแต่เซ็ตผมอยู่
อ๋อ เชิญเลยค่ะ
รู้ไหม ใครฆ่าอาริยา
ฮะใครคะ
พยูน ไม่ได้ฆ่า
วิงวับได้เฮี้ยมาก
แต่จะบอกให้ก็ได้ว่า ใคร
ใครคะเป็นของข้า
นางอุสามณี
กูไม่ได้ฆ่า อย่ามาใส่ร้ายกู
พยุงช่วยคุณพยุงหน่อย คุณพยุงเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกตัวหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวผมตักออกมา ดึงออกมาสิ
ว้ายเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเจ๊ข่าวดีข่าวดีฉันหาหมอปราบผีได้แล้ว เขาจบ World Law International Institute from Switzerland แต่เขาชอบปราบผี
แน่นะ
แน่แน่แน่
จะหาคนปราบกูเหรอไม่มีทางหรอก อุ้ย โอ้ มึงตายมึงก็ยังยิ้มเนาะ